สวัสดีจ้า มื้อนี้นางสิมารายงานสถานการณ์เมืองคาลการี เวสเทิร์นออสเตรเลียจ้า ตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วจ้า โรงเรียนเปิดตามปกติ โรงแรมเปิดแล้วจ้า ร้านค้าเปิดแล้ว สนามเด็กเล่นพาร์คเปิดแล้ว เหลือตั้งแต่มาร์เก็ตตลาดยังบ่ทันเปิดจ้า วันนี้นางอยากบอกกับพี่น้อง แนะนำพี่น้องเรื่องเล็กน้อยๆ เนาะจ้าเนาะ เพื่อมันเป็นประโยชน์กับพี่น้อง ถ้าเป็นพี่น้องมีญาติพี่น้อง มีแฟนฝรั่งเนาะจ้า ห่าเขากลับบ้าน ห่าเขามีหมู่ฝรั่งอยากกลับบ้านนำ ห่าไปพ้อพี่น้องอยู่บ้านเฮาพุ้น ห่าพี่น้องได้มาเมืองนอกเมืองนาเนาะจ้าเนาะ นางสิบอกว่า ชีวิตวาสนาคนเฮามันบ่แน่นอนจ้า คือจั่งนางนี่ล่ะ นางก็บ่เคยคิดเคยฝันดอกว่าสิได้มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ได้ผัวฝรั่งนำเขา เพราะว่านางเป็นคนขี้หนาว นางย้านหนาว นางก็เข้าใจว่าเมืองนอกมันหนาวอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ <laughs> เบิ่งตามข่าวตามทีวีจ้า บาดนี้คันผู้ใดขับรถเป็นน่ะจ้า คันได้มาเมืองนอกนางแนะนำว่าให้เฮ็ดใบขับขี่ระหว่างประเทศมาพร้อมเลยจ้า เพราะว่ามันต้องได้ขับรถอยู่แล้วมาเมืองเขาจ้า ถ้าผู้ใดบ่ทันได้มีขับรถบ่ทันเป็นน่ะจ้า ให้ไปเรียนซะ ให้ไปเรียนไว้ เพราะว่าคันเฮามาขับอยู่พี้ มันยาก เพราะว่าภาษาภาษาเฮาบ่ทันได้เนาะจ้าเนาะ บาดนี้แล้วจ้างเขามาสอนมันก็แพง เพราะว่าเขาเป็นชั่วโมงเบิด เขาสอนเป็นชั่วโมง เขาเฮ็ดทำงานเป็นชั่วโมงเบิด จ้างเขามาสอนนี่ชั่วโมงละ 70 บ่แม่นว่าเขามาสอนเฮาชั่วโมง 2 ชั่วโมงสิขับเป็นโลดเนาะ <laughs> มันก็ต้องใช้เวลาจ้า ทางที่ดีขับอยู่บ้านเฮามาเลยจ้า อย่าลืมว่าผัวสอนเมียบ่ได้ ก่อนสิว่านางมีหมู่รุ่นน้องอยู่ ลาวแฟนลาวพาไปหัดขับรถอยู่นี่ล่ะจ้า ขับได้ครึ่งทาง ลงย่างว่าซั่นว่าเนาะ บาดนี้เพิ่นเลยไปเมืองไทย เพิ่นก็เลยไปหัดขับอยู่เมืองไทย ตอนนี้มาบ้านเฮา มาเมืองนอกแล้วก็ขับได้แล้ว สำบายแล้ว บ่ได้ทะเลาะกันอีกแล้ว <laughs> จ้า นี่แหละที่นางอยากแนะนำเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะจ้าเนาะ ขั้นตอนง่ายๆ ขั้นตอนขั้นแรกนะจ๊ะ บ่มีหยังจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นางแน่ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในคลิปต่อไปนะจ้า ผู้ใดบ่ทันกดก็กดซะเด้อจ้า สโนน้อยจ้า สวัสดีจ้า